ในส่วนของหัวข้อ Dynamic Grid ในบทที่ สิบเอ็ด นะครับ ตอนที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมาพูดคุยนะครับในเรื่องของการทำกลยุทธ์ในลักษณะของการกระจายกริดนะครับ การกระจายกริดหรือว่าการกระจายบอทกริดเนี่ยมีแนวคิดในการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันดับแรกนะฮะลองพาไปดูในส่วนของกลยุทธ์ที่แอดใช้ก่อนนะครับ ในส่วนของกริดที่แอดใช้เนี่ยเพื่อนๆลองไล่มาดูด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแอดเนี่ยมีการใช้กลยุทธ์ของบอทกริดนะครับจำนวนเนี่ยเจ็ดตัวนะครับ สังเกตได้จากคำว่าบอทตรงนี้ แล้วก็มีวงเล็บเลขเจ็ดนะครับ หมายความว่าเราเปิดเนี่ยมีบอททั้งหมด เจ็ด ตัว เจ็ด ออเดอร์นะครับ แต่ละออเดอร์ทำงานไม่ยุ่งกันเลยครับ เหมือนเสมือนกับเขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของกิจการ แล้วแล้วเรามีร้านค้าเนี่ยอยู่ทั้งหมด เจ็ด ร้านนะครับ มีร้านที่ หนึ่ง ร้าน สอง ร้าน สาม ร้าน สี่ ร้าน ห้า ร้าน หก แล้วก็ร้านที่ เจ็ด นะครับ แต่ละร้านก็จะมี detail แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าแอดเนี่ยบริหารยังไง ใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็มุมมองในการบริหารกิจการเนี่ยแอดทำยังไง การใช้กลยุทธ์ Dynamic Grid นะครับ เราต้องถอด mindset ของการเป็นนักเก็งกำไร การคาดการณ์ราคา หรือว่าการเดาทิศทางราคาว่ามันจะขึ้น มันจะลงเนี่ย เราต้องถอดหัวโขนตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำเสมือนกับว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการบริหารกิจการ เหมือนกับการที่เราเปิดร้านอาหาร เจ็ด สาขาเลยนะครับ แต่ละสาขาเนี่ยทำงานไม่เกี่ยวกัน ต้องบริหารตัวมันเองให้ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าบริหาร เจ็ด สาขาเนี่ยเจ๊งไป สี่ ได้แค่ สาม แบบนี้ก็ถือว่าไม่ work มันต้องบริหารแล้วก็แต่ละสาขาเนี่ยมีผลประกอบการที่เป็นบวกนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ผลประกอบการอาจจะติดลบบ้าง แต่เราก็ต้องอารู้ว่าไอ้การติดลบตรงนั้นเนี่ยเป็นเพียงการติดลบบางช่วงบางตอนบางระยะเวลานะครับ เช่น หนึ่ง ปี สิบสอง เดือนเนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่ร้านขายไม่ดี อาจจะเป็นช่วง low season ขายไม่ดี สาม เดือน แต่อีก เก้า เดือนเนี่ยขายดี ในช่วงขายไม่ดีเนี่ยอาจจะมีการขาดทุนนะครับ หมื่น หมื่น หนึ่งหมื่น รวมกันขาดทุน สามหมื่น แต่ไอ้ เก้า เดือนที่ได้เนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องบวก ถูกไหมครับ บวก บวกที่ละหมื่นก็ได้ เก้า ที่ก็ประมาณ เก้า เดือนเนี่ยก็ประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่น เนี่ยไปหักลบกลบหนี้กับไอ้ สามหมื่น ที่หายไปก็เหลือบวก หกหมื่น เห็นไหมครับ อันนี้คือแนวคิดของการบริหารกิจการ คือมันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่มันขาดทุน แต่ว่าไอ้การขาดทุนเนี่ยมันเป็นเพียงการขาดทุนชั่วคราวนะครับ ลองดูนะครับในส่วนของกริดเพื่อนๆจะเห็นว่า start condition เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ instant แบบเพียวๆ ไม่มีการ start condition ด้วยเงื่อนไขอื่นๆเลยนะครับ คือวางให้ง่ายที่สุดเลยนะครับ ทีนี้ตัว Symbol แอดก็ไม่ได้วางอะไรซับซ้อนครับ เป็น บี ที ซี ยู เอส ดี ที ล้วนๆเลยนะครับ Order Time นะฮะ ลองมาดูตัวที่เก่าที่สุดนะครับ นั่นก็คือวันที่ สิบสี่ เดือนหนึ่ง สิบสี่ เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ grid ตัวนี้นะครับ แอดใช้เงินไปทั้งสิ้น หนึ่งพัน ยู เอส เห็นไหมครับ ทีนี้พอเวลาผ่านไป แอดก็ใช้วิธีการกระจายโซนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้วันที่ สามสิบ เดือนหนึ่ง ใช้ ห้าร้อย ยี่สิบ เดือนสอง ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ เดือนสาม ใช้ หนึ่งพัน สิบห้า เดือนสี่ ใช้ สองพันห้าร้อย สิบห้า เดือนสี่ ใช้ เจ็ดร้อย ยี่สิบสี่ เดือนสี่ ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย สังเกตว่าไอ้สามไม้เนี่ยเพิ่งมาเปิดนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าทำไมแอดถึงเพิ่งมาเปิดเมื่อเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ เอาที่ สี่ ตัวแรกนี้ก่อนนะครับไอ้วันที่ สิบสี่ เดือนหนึ่งเนี่ยมันเป็นช่วงที่แอดได้พัฒนากลยุทธ์ Dynamic Grid พอดีนะครับ แล้วก็เพิ่งเขียนตัว Indicator Geometric Grid แล้วก็ เอ ดี อาร์ with เอส เอ็ม เอ เสร็จพอดี ดังนั้นไอ้ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับแอดได้พยายามทดลองระบบนะครับ รันสมมติฐานของระบบต่างๆนานานะฮะทีนี้ลองมาดูครับไอ้วันที่แอดเปิดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะอยู่ในช่วงที่ราคาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะอยู่ยอดดอยเลยนะครับ ลองมาดูนะฮะวันที่ สิบสี่ เดือนหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากรู้ว่าเราเปิด grid เมื่อราคาเท่าไหร่นะครับ ให้มาดีมา มาดูที่คำว่า detail ตรงนี้ พอกด detail นะครับ มันจะมีคำว่า creation price นะครับ หรือว่าราคาเปิดเนี่ย หรือว่าราคาที่เราทำการรันบอทนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย อยู่ประมาณไหน เดี๋ยวพาไปดู เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ในโซนที่มันเป็นลักษณะก็คือการขึ้นไปแล้วก็เด้งขึ้นมา แล้วก็ลงมา แล้วก็ทำฐาน ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของการทำฐานแนวรับ สังเกตไหมครับ มันทำฐานแนวรับ แล้วแอดเปิดไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ เปิดไว้เมื่อวันที่นะครับ สิบสี่ เดือนหนึ่งนะฮะ สิบสี่ เดือนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ นี่เห็นไหม ทำไมแอดถึงมาเปิดช่วงนี้ เพราะว่าแอดมองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับ เห็นไหมครับ เป็นแนวรับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูเนาะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยราคามันเด้งขึ้นไป แล้วมันทดสอบเห็นไหมครับ แล้วมันดีดขึ้นไป แล้วก็ลงมาทำไส้ตรงนี้ แล้วก็ดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไป ลงมาทำไส้ ลงมาทำไส้ ลงมาทำไส้นะครับ จนในท้ายที่สุดเนี่ย มันเกิดไอ้แท่งตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ปลายไส้เนี่ยตรงนี้เลยนะ แอดก็มองว่า เอ๊ะ หรือว่าไอ้โซนเนี้ยมันเป็นโซนที่มันมีนัยยะนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้วิธีการวัดแนวรับแนวต้านด้วยการใช้ซิกแซกหรือว่าใช้ line chart ก็ได้นะครับ line chart มันก็จะทำให้เราดูง่ายนิดนึงนะครับ เช่นสมมุติเราอาจจะกำหนดแนวรับแนวต้านนะครับ ด้วยการใช้ตัว line chart แล้วก็ดูซิว่าตรงไหนเนี่ยมันเป็นโซนที่ราคามันมีการสัมผัสมากที่สุดนะครับ เช่นแบบนี้ กำหนดเป็นเส้นก่อนแล้วกันเนาะ กำหนดเลย นี่แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็ลงมาประมาณนี้นะครับ มันก็จะดูได้ง่ายไงนะฮะ ถ้าเกิดเราดูเป็น candle เนี่ยมันจะดูงงนะครับ ลองดูเป็น line chart ก็ได้ เห็นไหม เราพิจารณาดูนะครับ อันนี้เห็นไหม สัมผัส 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 อันนี้ก็เกือบเกือบสัมผัสนะครับ ไอชุดเนี้ยมีโอกาสนะ มีโอกาสว่าขึ้นไปแล้วมีโอกาสร่วงลงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเกิด overhead supply อ่า overhead supply คืออะไร overhead supply ก็คือเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยมันมีการวางออเดอร์คำสั่งขายเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้คนเนี่ยมีโอกาสที่จะดอย ดอยได้เยอะนะ เพราะไอ้คนที่มันดอยมาตั้งแต่ตรงเนี้ยนะ เขารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่อยากมาเล่นในตลาดนี้อีกแล้ว มันโอ้โห มันเจ้าปั่น มันนั่นนู่นนั่นนี่นะ เขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว เขาอยากจะขายแล้วก็รับรู้ผลการขาดทุนที่เกิดขึ้น แล้วก็หนีออกจากความจริงนะครับ ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีนัยยะของการขายเกิดขึ้นนะ ลองพิจารณาในส่วนของตัวระบบ Trend Following ประกอบด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าในส่วนเนี้ยเรากำหนดเป็นแนวรับแนวต้านแล้วใช่ไหม เราก็สามารถใช้ Technical Analysis แบบบ้านๆนี่แหละครับ ในการกำหนดได้ว่าเราควรที่จะรันสถานะของกริดเนี่ยตอนไหนนะครับ เช่นถ้าเกิดราคาเนี่ยมันมาถึงแนวรับใหญ่ที่มีความสำคัญเนี่ย ไอโซนเนี้ยเราเปิดแล้วจะได้เปรียบนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยสังเกตดูวันที่ สิบสี่ เดือนมกราเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราเปิดในส่วนของ Candle เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะของแท่งกลับตัวเห็นไหมแท่งกลับตัวคืออะไร ก็คือลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น doji อันนี้ doji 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 เห็นไหมครับ มันก็บ่งบอกว่ามันเกิดการชะลอตัวของโมเมนตัมแล้วก็มี confirmation confirmation ก็คือเป็นลักษณะของแท่งของแท่ง confirm นะครับ เป็นแท่งขาว แท่งขาวมาปิดตัว doji เนี่ยมันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าการเกิดโมเมนตัมในการเกิดโมเมนตัมนั้นมีโอกาสที่ทำให้แท่งถัดไปเนี่ยมีนัยยะการปรับตัวที่สูงขึ้นนะครับอันนี้เรียกว่าการเทรดแบบโมเมนตัมซึ่งเราเอาแนวคิดโมเมนตัมตรงนี้นะครับ การดูแท่งเทียนเนาะซึ่งมันจะอยู่ในส่วนของบทแรกๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆได้เรียนนะครับ ถ้าจะไม่ผิดประมาณสักบทสามบทสี่เนี่ยก็ได้สอนเรื่องการดูแท่งเทียนไว้ด้วยนะ แท่งเทียนเชิงเดี่ยวเชิงคู่เชิงคี่อะไรเป็นกลุ่มอะไรต่างๆนานาเนี่ยลองไปพิจารณาจากตรงนั้นได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าพอราคามันอยู่ในโซนแบบแนวรับอย่างเงี้ยการเปิด grid จะมีความได้เปรียบนะครับ สุดท้ายนะราคามันเด้งขึ้นไปนะครับแอดก็ได้กำไรจาก grid ตรงนี้แหละ นะแต่ว่าสักพักหนึ่งราคามันร่วงลงมาต่อเออแอดก็จะเกิดการ drawdown ก็จะเป็นเรื่องปกติของการ run กลยุทธ์ grid นะครับ อย่าลืมว่ากลยุทธ์ grid เนี่ยมันคือกลยุทธ์ในลักษณะของการวางคำสั่งซื้อแล้วก็ขาย มันเป็นการวางเขาเรียกว่ากลยุทธ์แบบซื้อถูกแล้วขายแพง ดังนั้นเมื่อมีการซื้อถูกแล้วขายแพงเนี่ย เราซื้อได้ถูกเท่าไหร่ แล้วราคาขึ้นได้แพงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดี แต่กลับกันถ้าเราซื้อได้แพงราคาร่วงลงร่วงลงร่วงลงอย่างเงี้ยก็ทำให้เราติดดอยถูกไหมครับ โอเคนะแล้วก็จะใช้แนวคิดในเรื่องของแนวรับแนวต้านเนี่ยประกอบด้วยในการที่จะวางกลยุทธ์ grid ให้ได้เปรียบ อย่างเช่นไอ้ตรงเนี้ย แอดไม่ชัวร์ใช่ไหมแอดไม่ชัวร์ว่าราคามันจะไปจริงหรือไม่แอดก็ใช้วิธีการเขาเรียกว่าแหย่เงินไปก่อน นะครับแหย่เงินไปก่อน วันที่อ่าสิบสี่ เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ราคาประมาณประมาณ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับใช้เงินไปประมาณ หนึ่งพัน ยู เอส เนาะ ทีนี้ครับลองดูนะหลายๆตัวก็จะใช้แนวคิดแบบนี้ ลองมาดูตรงนี้ด้วยน่าสนใจ ทำไมตัวนี้ใช้เงินน้อยมากประมาณห้าร้อยนะครับ ลองมาดูหน่อยสิ สังเกตดูนะครับในตัวที่สองเนี่ยใช้เงินไปประมาณห้าร้อยทำไมน้อยมากเลยเพราะว่าตอนที่แอดเปิดเนี่ยสังเกตดูเห็นไหม creation price อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน คือแอดไปเปิดเนี่ยช่วงที่ราคาเนี่ยยอดเลยนะครับคุณเชื่อไหมว่าแอดเปิดที่ยอดเลย เนี่ยราคามันเด้งไปเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อย โดยประมาณแอดเปิดไปประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน อะ ประมาณเนี้ยโซนยอดเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งแสน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับแล้วก็เปิดไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่ครับสามสิบเดือนหนึ่งนะฮะ สามสิบเดือนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับสามสิบเดือนหนึ่ง ประมาณนี้ เห็นไหมครับเปิดไว้ที่ยอดเลยทำไมใช้น้อยล่ะก็เพราะว่าเราดูแล้วว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้าน เห็นไหมครับเราพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยอันนี้แนวต้านนะเว้ย ถ้ามันเป็นแนวต้านแบบเนี้ยมันมีโอกาสนะที่จะราเขาเรียกว่าราคาอาจจะร่วงลงได้อะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะเขาเรียกว่าใช้เงินน้อยหน่อยถ้าเกิดจะเปิด grid เห็นไหมครับเราก็สามารถใช้แนวคิดแบบนี้นะครับในการประยุกต์ position size ของเราได้ นะครับ เห็นไหม ปึ๊บนี่ อันนี้ขนาดว่าใช้แค่เรื่องของแนวรับแนวต้านง่ายๆนะครับหรือเพื่อนๆอาจจะดูจากสิ่งที่เรียกว่า อาร์ เอส ไอ ด้วยก็ได้นะ สมมุติว่าดู อาร์ เอส ไอ แล้วว่าไอ้ไอ้โซนแบบนี้มันเกิดเป็น อ่า bearish divergence แบบลูกเข้มๆเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ bearish divergence ลูกเข้มๆแบบเนี้ย เห็นชัดๆอย่างเงี้ย โอกาสที่มันจะดอยมันก็มีสูงใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่าโอกาสดอยมันมีสูงเนี่ย เราก็ต้องทำยังไงครับ ลด position size ใช่ไหม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหวด all in ซะตรงปลายยอดเลย ถ้าไปหวดตรงปลายยอดเนี่ย พอราคามันเกิดการปรับตัวลงมาแบบเนี้ยนะครับ เพื่อนๆก็ดอยสิ เพราะอะไร กลยุทธ์ grid มันเป็นกลยุทธ์ที่มีการซื้อถูกแล้วขายแพง ถ้าคุณซื้อถูกแล้วราคาถูกอีก ถูกอีก ถูกอีก มันก็เหมือนกับเราทำ เอ่อ เปิด เปิด เปิดกิจการร้านค้า แล้วก็สต็อกของจนเต็มโกดังเลย พอเต็มโกดังปุ๊บ ปล่อยออกไม่ได้ก็กลายเป็นคนที่ ดอยขาดทุนเนี่ย เหมือนกับช่วงเนี้ย เอ่อ คนที่ทำกิจการปาล์มน้ำมันน่ะ หรือว่ามะม่วงเนี่ย ช่วงนี้เห็นไหม สินค้าล้นตลาดเลยอะ ทีเนี้ยพอมันสต็อกนานไม่ได้ เพราะมันมีค่า cost of carry หรือว่าต้นทุนการถือครอง พอมันไม่มีการที่จะเอาไปแปรรูปเป็นอย่างอื่น หรือว่าไม่มีที่จัดเก็บเนี่ย มันก็ทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าการ waste cost ของผลผลิตได้นะครับ แต่ว่าเรายังโชคดีไง เรามาเทรดในตลาดแบบเนี้ย มันไม่มีค่า cost of carry Bitcoin อะ ถือไปอะมันไม่เน่า มันไม่เสื่อม มันไม่สลาย ถูกไหมครับ มันก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ฉะนั้นอย่างที่บอกครับ มันคือ mindset ของคนที่ประกอบกิจการน่ะ จะทำยังไงล่ะ ให้เราได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด ภายใต้ความเสี่ยงที่จำกัด แล้วก็บริหารจัดการได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนนะครับ mindset ในเรื่องของการบริหารการจัดการเนี่ย มันก็จะมีผลในส่วนนี้ด้วยนะครับ โอเคนะ ก็จะเห็นว่าแค่แนวรับเนี่ย เราก็สามารถใช้ได้แล้วนะ แนวรับคือพอมันมาถึงแนวรับสำคัญใช่ไหม มาถึงแนวรับสำคัญ เฮ้ย ไอโซนแบบเนี้ย เราสามารถ add on position grid ได้ พอไปถึงแนวต้านแล้วมันเกิด bearish divergence แบบเนี้ย โอกาสที่มันจะเกิดการกลับตัวมันก็มีสูง ฉะนั้นเราก็แค่ชะลอการยัด position ก็เปิดน้อยๆ ถูกไหมครับ อา ทีนี้มันจะมีอยู่บางตัวเนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมเพิ่งไปเปิดช่วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มันจะมีอยู่ สาม ตัวนี้สังเกตดูนะ ใช้เงินไปเยอะมากเลยประมาณ หนึ่งพัน ยู เอส สองพันห้าร้อย กับ เจ็ดร้อย นะครับ รวมๆกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย ยู เอส เลยนะครับ ลองมาดูซิว่า detail มันอยู่ประมาณไหน ตัวแรกนะครับใช้ไปที่ หนึ่งพัน ยู เอส นะ อ่า วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสาม นะครับ ยี่สิบสี่ เดือนสาม ไอ้ตัวเนี้ยเปิดไปที่ราคาไหนครับ ที่ราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน ยี่สิบสี่ เดือนสาม นะ ยี่สิบสี่ เดือนสาม ราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน อ่า ลองดูซิเป็นยังไง ยี่สิบสี่ เดือนสาม สภาวะตลาด เพื่อนๆจะเห็นว่า ยี่สิบสี่ เดือนสาม ไอ้ช่วงเนี้ย มันยังไม่มีสัญญาณอะไรมากมายนะครับ แอดก็ใช้วิธีการชิมลางไปก่อน แต่เดิมทีเนี่ย ถ้าเกิดเราพิจารณานะ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการแกว่งลงมาจนถึงแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน โซนเนี้ยเห็นไหม พอมันลงมาปุ๊บ มันมีการ rebound เด้งขึ้นไปจากการที่มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า oversold พอเกิด oversold เนี่ย โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมักจะเกิดการ rebound เด้งขึ้นไป เห็นไหมครับ พอเด้งขึ้นไปแล้วร่วงลงมาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดเป็น divergence เล็กๆน้อยๆ เห็นไหม ชุดหนึ่ง พอเกิดเป็น divergence ชุดหนึ่งจำได้ไหมครับ เวลามันเกิด divergence เนี่ย มันจะส่งผลให้เกิด เอฟเฟกต์ การเปลี่ยนแนวโน้ม เอฟเฟกต์การเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ย อย่างที่แอดบอกนะครับ คำว่าขาลงไม่ได้หมายความว่าต้องตัวแล้วกลายเป็นขาขึ้น แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงให้กลายเป็นการตัวก็ได้ โอเคไหม แนวโน้มหลักๆเนี่ยมันมี สาม แนวโน้มนะครับ อย่างในชุดนี้มันเป็นขาลง ถูกไหม เพราะว่ามันเกิดเป็นลักษณะของ บู อ่า bearish divergence เนี่ย เห็นไหมครับ bearish divergence แล้วมันก็เปลี่ยนตัวจากการขึ้นในเซตเนี่ยกลายเป็นขาลง พอลงมาเสร็จปุ๊บ ไอ้ตรงนี้มันเกิด bullish divergence พอเกิดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจากลงต้องกลายเป็นขึ้นนะ แต่มันอาจจะหมายถึงจากลงแล้วกลายเป็นพักตัวเพื่อเลือกทิศทาง อย่างในกรณีนี้เห็นไหมครับ เขาดีดขึ้นมาแล้วก็พักตัวเล็กน้อย สักพักหนึ่งเขาทิ้งหัวลงมาอีก แล้วก็กลายเป็นว่าไอ้ชุดนี้มันจะกลายเป็น bullish divergence ซ้อนกันไป เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ อ่า เห็นไหม คุณก็จะเห็นว่ามันจะเป็น bullish divergence ที่มันซ้อนกันแบบสองลูกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณดู อาร์ เอส ไอ ไม่เก่งใช่ไหม คุณดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ได้นะครับ หลักการเดียวกันเลยเนี่ย ดูง่ายเลยเห็นไหม เอ็ม เอ ซี ดี ก็เหมือนกัน ดูแค่ค่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็พอนะครับ ไม่ต้องดู histogram ไม่ต้องดูค่า level อะไรมากมาย เอาแค่เนี้ย เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เส้นสีน้ำเงินเนี่ยพอละ สีส้มเนี่ยปิดทิ้งไปเลย histogram ปิดทิ้งไปเลย แค่เอาแค่ เอ็ม เอ ซี ดี กับค่า zero line จบ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็ได้แล้วเนาะ ทีนี้พอมันเป็นลักษณะแบบเนี้ย เพื่อนๆจะเห็นแล้วครับว่า พอมันเกิด bullish divergence ใช่ไหม เราก็ใช้วิธีการนำร่องไปก่อนสิ เปิด grid นำร่องไปก่อนนะครับ แล้วยิ่งตรงนี้สังเกตดูว่ามันมีการร่วงลงมาทดสอบแนวรับที่มีความสำคัญด้วย พอมันทดสอบแนวรับที่มีความสำคัญเนี่ย ถ้ามันเอาอยู่ มันก็จะเอาอยู่ แล้วมันก็จะเปลี่ยนแนวโน้มจากการลงตรงนี้กลายเป็นพักตัว หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเลยก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้ใส่กรอบนิดนึงเนาะ นี่แหละครับ มันก็คือการเทรดอย่างเป็นระบบที่เราอาศัยเรื่องของ Technical Analysis ผสมผสานกับ grid ในการวางแบบ Dynamic เห็นไหม แล้วก็ระหว่างทางจำได้ไหมที่แอดบอก เราก็ค่าความผันผวนของ grid เนี่ยให้สอดคล้องกับ เอ ที อาร์ ที่เรากำหนดนะครับ อยู่ที่ สาม เท่าของ เอ ที อาร์ ในรอบ สามสิบ วัน ก็ rebalance ทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่า สอง ครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับความผันผวนของราคานะครับ ก็มีการทำ trailing up trailing down ปนกันไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ทำให้ระบบของคุณเนี่ยมีความ dynamic มากขึ้น สังเกตดูเห็นไหม ตัวเนี้ยรัด run มาตอนที่ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ก็ยังกำไรอยู่ เห็นไหมครับ ได้กำไรทั้งในส่วนของ Capital Gain แปดจุดหก ยู เอส แล้วก็จาก grid ที่เกิดการตีปิงปอง อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดห้า ยู เอส โดยประมาณนะครับ ตัวอื่นๆก็มี ตัวอื่นๆ เช่น ไอ้ไม้เนี่ย สองพันห้าร้อย ทำไมแอด run หนักมากเลย สองพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย ตัวนี้แอด run ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับทำไม run เยอะจังเลยที่ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย แล้ว run วันไหนครับ สิบห้า เดือนสี่ ช่วงสงกรานต์เลยทำไมอ่ะ run เยอะมากเลย เพราะว่าช่วงนี้เห็นไหมแอดสังเกตว่ามันเกิด bullish divergence ที่มันมีความชัดเจนมากๆเลย เขาเรียกว่า significant bullish divergence ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้โอกาสที่ราคามันจะปรับตัวเป็นขาขึ้นมันก็มีนะครับแอดก็เลยหวดไปเลย แล้วก็สังเกตดูว่าราคาเนี่ยมันยืนอยู่เหนือในส่วนของเขาเรียกว่าแนวรับที่มีความสำคัญนะครับ แล้วยิ่งสมมุติว่าเราใช้ไอตัวเขาเรียกว่า volume profile เนี่ยในการดูนะ เพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่ามันจะมีค่าเขาเรียกว่าค่า mean เนี่ยค่า point of control นะ point of control ก็คือจุดหมุน พี โอ ซี นะครับ point of control คือจุดหมุนที่มันมีโอกาสที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนทิศทางของราคาได้ ในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิด mean reversion นะครับอยู่ตรงไหนแล้วขออนุญาตนิดนึงนะ ไม่ได้เปิดนานนะครับ ฟิกนี่นะ เปิดไปเห็นไหมครับ มันจะเกิด point of control เนี่ย เห็นไหมโซนเนี้ยชุดหนึ่งนะครับ มันร่วงลงมาแล้วมัน point of control แล้วมันไปต่อเนี่ยโซนเนี้ยแอดเห็นแล้วว่าโอเค มันมีโอกาสที่มันจะเกิดการกลับตัว เด้งเข้าหาจุดสมดุลที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ จุดสมดุลอีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้เนี่ย point of control อีกจุดหนึ่งมีสองจุดเห็นไหมโซนนี้ด้วยนะครับนี่จุดไหนที่มันแหลมๆเนี่ยอันนี้มันมีเขาเรียกว่ามันเป็นจุดที่ราคาอาจจะเกิดการเบนกลับเข้าหาค่าเฉลี่ยนะครับ เราเรียกว่า mean reversion ซึ่งการดูกลยุทธ์ในตัว volume profile เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในการใช้ mean reversion นั่นเองนะครับ อยู่ที่ว่ามันเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวแบบไหน เป็นลักษณะของ long tail นะครับ เป็นแบบ positive skewness negative skewness หรือว่าจะเป็นลักษณะของ normal distribution นะครับ ก็ใช้ได้ หรือเพื่อนๆจะเอาแนวคิดของการใช้ค่า เอส ดี ก็ได้นะ แอดก็ทำไว้ให้นะ ในคอร์สหลายๆตัวเลย ลองไปฝึกดูนะ นี่เห็นไหม ลองเปิดดูเห็นไหม เราก็จะเห็นแล้วว่า เฮ้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นค่า mean reversion เห็นไหมฮะ mean reversion เราจะเห็นว่าถ้าเกิดคุณลากไอ้ตัวระบบ grid เนี่ย อ่า ไม่ใช่ ระบบตัว ดี ซี เอ mean reversion มาเนี่ยนะ คุณจะเห็นว่ามันจะมีจุดที่เตือนไว้ก่อนแล้วว่าจุดเนี้ยราคาเนี่ยมันเกิดค่า outlier เห็นไหม ระบบแอดมีสัญญาณซื้อสามไม้ละ หนึ่ง สอง สาม เราก็สามารถเอามาประยุกต์กับการรัน grid ได้ โอเคไหมแต่ว่าอันนี้มันจะซับซ้อนไปนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันใช้ความรู้ในลักษณะของ บูรณาการ ใช้แนวรับแนวต้านได้ ใช้เรื่องของการ mean reversion ได้ ใช้เรื่องของ momentum ได้ ใช้เรื่องของ trend ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆ แล้วเพื่อนๆ ก็สามารถใช้แนวคิด Trend Following ได้นะ เช่นง่ายๆเลย เปิด MACD มา ดูซิว่า MACD ตัดเหนือศูนย์เมื่อไหร่ ถ้าตัดเหนือศูนย์เมื่อไหร่ วาง grid ได้ เพราะว่าอะไร การวาง grid เมื่อ MACD ตัดเหนือศูนย์เนี่ย มันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น เมื่ออยู่ในแนวโน้มขาขึ้น มันมีโอกาสที่ทำให้ grid เนี่ยเกิดการซื้อถูกแล้วขายแพง มันก็จะทำให้ grid ของคุณไม่ติดดอยนั่นเองนะครับวิธีการคืออะไร สมมุติเปิด MACD มา คุณก็เปิดไอตัว Indicator MACD ตัดเหนือศูนย์เนี่ยที่มันเขียนว่า EMA สิบสอง ยี่สิบหก ที่แอดแจกไว้ในคอร์สเนี่ย คุณก็มาเปิดดูสิ เห็นไหม แล้วคุณก็ดูว่า MACD ตัดเหนือศูนย์เมื่อไหร่ ถ้ามันตัดเหนือศูนย์เมื่อนั้น จุดนั้นเนี่ยวาง grid ได้ เห็นไหม ถ้าคุณวาง grid ตรงนี้คุณก็ได้กำไรชัวร์ๆแต่ถ้าคุณมาวาง grid ตรงนี้คุณก็ดอดาวสิ เนี่ยเห็นไหมไอ้หนึ่งแสนกับห้าห้าพันเนี่ยจำได้ไหมที่แอดบอกว่าแอดไปเปิดตรงปลายยอดเลยอะลองดูสิไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมยังรอดาวอยู่เลย ลองดูหนึ่งแสนเท่าไหร่วะหนึ่งแสนห้าพันเนี่ยเห็นไหมครับ มันมาช่วงที่ระบบ Trend Following มีสัญญาณขายพอดีไง ทีนี้มันก็เลยมีโอกาสที่ทำให้เกิดการอมรอดาวแล้วก็ติดดอยนะครับ ฉะนั้นในส่วนของการใช้เทคนิคเนี่ยหรือว่าการกระจายโซนเนี่ยมันไม่ได้มีขอบเขตแบบจำกัดนะว่าคุณจะต้องใช้เงิน ห้าร้อย หนึ่งพัน อะไรเงี้ยมันมันไม่ได้เกี่ยว มันขึ้นอยู่กับเรื่องของเทคนิคด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ขึ้นอยู่กับการ management ในเรื่องของการบริหารด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเลขนี้เดี๋ยวแอดจะมาสอนอีกทีหนึ่งในเรื่องของการใช้ค่า MACD ตัดเหนือศูนย์กับการวางกลยุทธ์ grid แล้วก็การบริหารเงินทุนอย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของการใช้เทคนิคแบบเพียวๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยก็จะมาว่ากันในเรื่องของการใช้ระบบ MACD ตัดเหนือศูนย์แล้วก็การบริหารเงินทุนอย่างเหมาะสมนะครับ ว่าเราจะ dynamic ยังไงนะครับ นอกเหนือจากการปรับ dynamic ด้วยการใช้ค่าความผันผวน มันมีการปรับ dynamic ด้วยการใช้ค่า Basis หรือว่าค่า Market Sentiment การปรับค่าตามโมเมนตัม การปรับค่าตามในส่วนของเทรนด์แล้วก็การปรับค่าตามในส่วนของ Macro Economic นะครับ มันทำได้หลายแบบเลยนะครับ คือ Dynamic เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า Dynamic ต้อง Dynamic เฉพาะในแง่ของความผันผวนนะครับ ในแง่ความผันผวนเนี่ยเราทำไปแล้วเห็นไหม เราทำไปแล้วด้วยการใช้ตัว เอ ที อาร์ เนี่ย เอ ที อาร์ with เอส เอ็ม เอ เนี่ยเราทำไปแล้วเห็นไหมปรับ Dynamic ตามค่า เอ ที อาร์ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะปรับ Dynamic ตามค่า Momentum ก็ใช้ค่า MACD เป็นหลัก อยากปรับ Dynamic ด้วย Trend Following ก็เอาตัวระบบเนี้ยนะครับมาทำเป็น Trend Following โอเคไหม ตรงไหนที่ Momentum ขาขึ้นคุณก็ยัด Position ได้เยอะ ตรงไหนที่ Momentum ขาลงคุณก็ Moment อ่าใช้ตัว grid เนี่ย run Position น้อยๆนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยเห็นไหมแอด run น้อยมากเลย ใช้เงินไปแค่ประมาณ ห้าร้อย ยู เอส เอง เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร มันเป็นช่วงที่ Momentum มันอ่อนแอ แต่ช่วงไหน Momentum มันแข็งแรงเนี่ย เราก็หวดเยอะหน่อยนะครับฉะนั้นมันจะมีการปรับ Dynamic ในเรื่องของ Position Sizing ด้วยนะครับ ก็กำไรอยู่เห็นไหม ก็มาให้ดูว่าแอดสอนไปแอดก็ทำเองแล้วก็ทำจริงนะครับไม่ได้หมกเม็ดแล้วก็ไม่ได้พูดไปเรื่อยแล้วก็ไม่ทำนะครับ ก็มาให้ดูนะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะเรื่องของการเทรดมันเป็นวิชาทักษะมันต้องฝึกนะครับมันไม่ใช่หมายความว่าเราดูคลิปแล้วเราจะเอาไปทำแล้วก็กำไรเลยมันไม่ใช่มันต้องมีการฝึกมันต้องมีการ training มันต้องมีการ mentor มันต้องมีการทำ พี ดี ซี เอ อะไรต่างๆอีกมากมายเลยนะครับทั้งในแง่ของการทำ pre-evolution post evolution นะต่างๆนานานะครับ ใครมีเวลาเนี่ยให้ซื้อหนังสือของพวกคณะบริหารเนี่ยมาอ่านนะครับของม.รามคำแหงก็ได้นะครับในส่วนของคณะบริหารเนี่ยมันมันมีหลายเล่มนะที่ดีมากเลยนะครับในเรื่องของการจัดการในเชิงของอ่าระบบปิดระบบอะไรต่างๆนานาเนี่ยพวก closed system เนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากแนวคิดการบริหารแบบโมเดิร์นทั้งนั้นเลยนะลองไปดูนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้นำไปฝึกฝนกันด้วย
ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอฝากคอร์สว่าด้วยการเทรด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สสอนการเทรดอย่างเป็นระบบโดยระบบ Trend Following Mean Reversion Investing Strategy นะครับที่มีผล Backtest ยืนยัน มีความเป็นวิทยาศาสตร์จับต้องได้และวัดผลได้นะครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้ใน Inbox เลยนะครับ